ครับเพื่อนๆวันนี้เขามานี่นะครับ เปลี่ยนถ่านนาฬิกาสี่เรือนนะครับ ปรากฏว่า นี่ครับเพื่อนๆนี่ เปลี่ยนสี่เรือน สี่ร้อยห้าสิบบาท แล้วก็นี่ของป้อฟันฮะ ให้มาตั้งนานแล้ว นี่ฮะ ส่วนเรือนนี้ที่ประทับใจที่สุดคือเรือนนี้ครับ เรือนนี้อายุสามสิบกว่าปีครับ ตั้งแต่เป๋าเรียนอยู่ม.ปลายนะฮะ ตอนแรกป๋อไม่ให้ซ่อมไอ้ร้านตรงวงเวียนใหญ่เขาไม่ซ่อมเขาบอกว่าเสีย แล้วก็เลยไม่ได้ซ่อมเขาจะ ป๋อไม่เข้าใจว่าเขาเรียกค่าซ่อมแพงแล้วป๋อก็ไม่ได้ซ่อมหรือไงนี่ป๋อมาให้พี่เขาดูปรากฏแค่ถ่าน แค่ถ่านนะแค่เปลี่ยนถ่านก็ใช้ได้แล้วมันก็เป็นเครื่องที่แบบอยู่ใน เนี่ยเพื่อนสามสิบกว่าปี เปลี่ยนถ่านอย่างเดียวโหโคตรดีใจเลยอะ โอ้ มันติดกับร้านสอสยามนะคะบริษัทวงดีจำกัดเปลี่ยนถ่านสี่เรือนสี่ร้อยห้าสิบบาท อย่างเจ๋งเลยครับ ลองถ้าใครอยู่แถวนี้ก็แนะนำนะครับ เชิญครับนี่หลวงพ่อตากครับเจ้าพ่อตากครับสวัสดีครับ